เดยกอะไรอ่ะหน่งสองสมมึงทำไมไม่เว้นพี่ม่เว้นี่ให้แบบตะกอนหนึง่ให้หวานจังเว้นพี่ให้ยินดิยนไ่ใช่ยังงม่ยังไม่ยังยินยังไม่ยังยินยัยิน โอ้ยอแสงสัดๆเลยอันนี้กันไหมนี่กันแดดนนไงไม่รู้ก็ทาไปเถอะมึงทาทาไปเถอะอย่างน้อยก็มีอะไม่ลงน้ เือะไรวะอะไรพื่วะกูไม่เข้าใจเลยกลืวอมันแบบมันละลายขึ้นมาไงเออมันจะเป็นมันไม้ขึ้นมาเออเดี๋ยวมันก็ซึมซึมเข้าไปแหละมาก่อนไปทีหลังไอ้เหี้ยวแล้วแม่งขากูโดนน้ำแล้วแล้วมันแบบมันเล่นเล่นเล่นย่ามึงอย่าเพิ่งด่ากูกูเสร็จแล้วนะมินเอามันไม่ซึมขากูโดนน้ำอ่าขากูแดงแล้วอันนี้เหรอ นี่ไงลงตงนี้ดิทำเปงทีมตกลงไปดิเอาเลยกูหัวแตกตัวนั้นอะไรตอีตากเล็นตากองากไหมอ้ยไ้กินแนนก็บอกพี่เขาแต่มันสูแล้วาหุดวเลยแล้วสุดแบบสุดแล้วมึงหกูมันสุดกัน มาได้มรืออไรโอ้ยโอ้าไปลูกาก่อนนลยมาโออ้เออนยโ้ยโอ้ยโออ้ยโอ้ยโอ้ยโยโอ้ยโอ้ยโอ้อยโอ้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 อ้้้ยอ้ยอยอ้ยออ มิงมีมันเอาชุดมาเผือนทุกคนเล่นไม่ได <mas> ้อ่ะมิมงมิใช่มมาเมืองมานี่เรากรตาที่ไม่ดีขึ้นแลมึ้นไม่เ็นนะไม่ได้เลยนะ

It was at this moment that he knew. He fucked up. <g gadget> ากำลังติดตามสารคดีสัตว์น้ำกำลังช่วยเหลือแมวน้ำยักษ์ตัวหนึ่งที่กำลังพยายามที่จะขึ้นมาบนบกเป็นอย่างมากแต่ว่าเราไม่สามารถเอื้อมมือถึงกับเขาได้นะตอนนี้หน่วยกู้ภัยของเราคุณนนท์มีนะกับคุณนิกกี้กำลังพยายามปรึกษาช่วยกันเพื่อจะเอาอ่าน้องหมูของเราขึ้นมา เล่นอาตัวไหนเอาตัวน,นี้บอกพี่อคนี่เอาอยู่ท่ไหนอ่ะคุณไม่เคยเหนื่อยเับกันเล่นน้ำขนาดนี้เลยนนมืมึงปิวเน่ยมึอมืงอย่านั่งหน้านั่งหน้านั่งยืนมือใครเนี่ยตีแกับบนี้เลยนั่งหน้าข้ข้าวี่กย่กบ้ไว้อม่อมัน กูจั <łość> บกับงแบบีควายมึก็จับเกูไมรู้ใครกูก็หอที่ไมแกนไว้จับแกูเหมือนไปกู้ใครใครสักคนมาไปกู้ใครเจอนอนลอยกูลางทะเลมันไปเก็บมาจากกลางทะเลอะ ระวางดีความมึงปิดจมูกไว้ใช่ไม่ปิดจมูกจมูกคุยกันไม่ได้เนี่ยโขดมีโต้องมุดออกใช่ไหมจมูกจมูกเขาจะไปจอดตรงที่มันตื้นอยู่เขาไม่ได้เขาไปจมูกเขาไม่ได้นะคุณจะงูก่อนนะก่อนที่เดือจะงูจะงูเราจะงูายแน่ใช่น้ำมันจะเข้าจมูกน้ำมันเข้าจมูกหลังจากที่รับหน้าที่ เพืเหลือแมวน้ำนะครับคุณโดนดีเพื่อนชื่อาของเราครบรับหน้าที่เป็นโค้ชในการเล่นมาลาน่าโบ๊ทแทนนครับเขาแบบเขาแบบตีลังกาเขขอตีลังกาสามตลบดยเขาเต็มแล้วตลังกาสาีตลุด้วยตลบเยี่ยก็ชิบหายอยไอยงเงี้ยผู้ชมทางบ้านเยอะมากะ ขามันมาตกน้ำเลยว้าตกหลุม